อันนี้คือเดอะแก๊งเรานะคะ แก๊งเดิมที่จะไปครับ โอเค
ลงลิฟต์ไหม โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็
เริ่มเลยครับ
เราก็มาถึงตรง Apgujeong Rodeo แล้วนะฮะซึ่งตรง Apgujeong Rodeo ก็อยู่ใกล้ๆร้านชาตามมือแล้วนะฮะเราจะเดินไปประมาณอีกประมาณ15 นาทีนะครับเพื่อไป
15 นาที
ร้านอาหารนะครับที่จูเขาเนี่ยน่าจะไปรอแล้วนะทุกคน
บ้านเมืองเขาสะอาดมากนะ
ใช่บ้านเมืองเขาสะอาดนะทุกคนเกาหลีกับญี่ปุ่นนี่จะบ้านเมืองคล้ายๆกันนะครับแล้วก็ขยะเขาแยกขยะด้วยนะทุกคนคือดีมากเลยนะฮะเพราะว่าเขา ต้องการเอาขยะมารีไซเคิลนะครับอยากให้บ้านเราเป็นแบบนี้นะทุกคนเอาขยะมารีไซเคิลนะช่วยกันแยกขยะเหมือนบ้านเขานะฮะก็จะเดินไปร้านอาหารนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าร้านอาหารมีชื่ออะไรเพราะผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะฮะจูเป็นคนหามาให้โอเค
เป็นอย่างนี้เนาะ โอเค let's go
let's go ชิว โอเคตอนนี้เราก็เจอจูแล้วนะฮะจู
Hi
Hi what the name's called again?
This is Mapo Super Galbi.
นี
Mapo Subugabi.
่
Yeah, I know Galbi is like a name of some. Let's go there.
Know that. โอเค Mapo Subugabi นะฮะอ่ะถ้าพูดผิดก็ขออภัยแต่ก็คือร้านนี้แหละแต่เราจะลองไปชิมกันนะครับ
มีอะไรบ้าง
ก็ตอนแรกนะครับจูเขาไปพาไปอีกร้านหนึ่งแต่ว่าเขาเปลี่ยนร้านให้เพราะว่ามันมีแต่ หมูสามชั้นนะทุกคน แล้วกลัวจะเลี่ยนเกินก็เลยพามาร้านนี้ร้านนี้ก็เขาบอกว่าดังเหมือนกันนะครับแล้วก็ไปดูว่ามันมีอะไรบ้างเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีอะไรบ้างนะทุกคน
Let's go
ไป let's go มาโบซูบุกาบิ
แสดงว่า ต้องอร่อยจริง
คนดาราเต็มเลย แสดงว่าอะไรแสดงว่าอะไร
อร่อยไหม่
อร อยอร่อย
เดี๋ยวซิ เขาย่างให้ด้วยนะคะ
ใช่เขาย่างให้ด้วยนะทุกคนดีมากแล้วก็จะมีอันนี้ ก็คือ
คืออะไรนี่มันคืออะไร
ไอตัวนี้มันจะเป็นกับซอสเป็นหมูอันนี้จะเป็นหมู สามชั้นเปล่าๆนะครับก็ให้จิ้มกับซอสตัวนี้
มีเครื่องเคียง
แล้วก็ต้องกินกับผักนะฮะคนเกาหลีก็ต้องห่อผักแล้วเดี๋ยวผมจะ สอนวิธีการกินนะฮะโดยให้จูมาสอนนะฮะทุกคนว่าแบบกินวิธีถูกวิธีมันเป็นยังไงนะ
อืม
อาจจะมีเนื้อ
เหมือนซอยจุบ้านเราเหรอ
ใช่เหมือนซอยจูบ้านเราแต่ว่ารสชาติจะไม่ได้เผ็ด
อืม
จิ้มแจ่วขมไม่ใช่นะไม่ใช่มันจะออกแบบ
เนื้อดิบ
เปรี้ยวๆหวานๆดิบมันจะได้กลิ่นเนื้อนะครับคนจะไม่ค่อยชอบนะฮะทุกคน3อย่างที่เราจะมาลองกันก็เดี๋ยวรอ เมนูอาหารที่เหลือมานะฮะแล้วก็จะ กินโชว์นะ
โอเค
นี่นะฮะอาหารเราก็มาแล้วนะเราก็ย่างแล้วก็ What is this?
비빔냉면.
บีบีเบียมเมียม
Yeah.
มันก็เป็นเส้นเหมือนเส้นหมี่บ้านเราอะ แล้วมันก็เขาว่าใส่ซอสเผ็ดๆลงไปมันจะเป็นอย่างเงี้ย
เป็นไง
No? Normally it's like I'm not, I'm eating.
แดง
I show that.
คล้ายๆกิมจิ
อ๋อคล้ายๆเลยนะ
คล้ายๆกิม จิ
It's my style.
My style your style
I show that.
เอ้ย
ร้อนร้อน ร้อน
โอ้
อืม very
ฮะ
มา นี่ชิมดีกว่า
จะชิมเหรอ
เออ นี่ชิม
เดี๋ยวผมจะชิมสไตล์จูนี่ โอ้ได้อีก
เป่าด้วยเป่าด้วย สดเข้าไปสดเข้าไป เป็นยังไง ไงนี่ เป็นยังไงบ้างจะไปกิน
เหมือนกันเลย เย็นๆแต่เผ็ด แล้วกินกับหมูร้อนๆโคตรอร่อยโอเคเมื่อกี้กินสไตล์จูแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะกินสไตล์ไทยนะจิ้มเหมือนจิ้มซอสนี่ดูดิ
นี่ไหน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 ดูใกล้ๆเออ
เนี่ย จิ้มซอส มันชุ่มฮะผมชอบซอสเยอะๆนี่ เอาเค็มนะทุกคน โคตรอร่อย
ก็เลยจิ้มกับอันนี้เข้ากันเลย
ใช่กินกับหมูเข้ากันเลย อ้าวแล้วก็จะสอนกินวิธีการแบบเกาหลีอีกแบบหนึ่งนะทุกคนอันนี้อะไร
อันนี้เนื้อเหรอ
อันนี้เนื้อ นะฮะลิงก์เอามาให้นะทุกคนนี่เนื้อ ขอชิมเนื้อหน่อยเปล่าๆเลย
ยังไม่ได้กินเลย
เนื้อเป็นไงคะ เนื้ออร่อยมาก
เฮ้ยเนื้อทำไมเนื้อหวานน่ะ ทุกคน กินเนื้อเปล่าๆเนื้อหวานเว้ยซอสนะครับอันนี้เป็นหมูผสมซอสนะทุกคนเมื่อกี้หมูสามชั้นเปล่าๆนะ ใครจะกินอะไรแบบไหนก็แล้วแต่นะทุกคนแต่ผมจะเป็นซอสแล้วก็กระเทียมแบบนี้ทุกคน เพิ่มสไตล์ไทยเข้าไปอีก อ้าม
ปากหนูเล็กอ่ะ
เต็มปากคำเดียวได้ไหม คำเดียวได้ไหม
งา
นี่ทุกคน
ไงบ้าง
รอหมูหมักเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะมารีวิวหมูหมักให้ดูนะทุกคน
รีวิวอีก
โอเค
Let's go ชอบอันไหนบ้างคะ
จะบอกไงมันไม่มีอะไรให้ไม่มีอะไรให้โชว์แล้วเนี่ย
เออ กิน ไม่เป็นไร
ความรู้สึกเหรอ
ความรู้สึกว่าชอบ
ตอนนี้อิ่มค่ะ
อิ่มนะ
ความรู้สึกอิ่ม What we call this vegetable?
อ้าว
โกชอบอันไหนมากที่สุด
ก็หมูนี่แหละ
แกรนิต
Get.
ผักนี้ภาษา Korea เรียกว่า
Get
แกรนิต
Yeah, please how to pronounce it, right?
แกรนิต
Get
โอเค
นี่ วิธีการกินแบบอะไรครับอาม่า
อ่า
วิธีการกินแบบ
แบบสบายสบายไม่เปลืองแรง
อ๋อหรือว่าวิธีการกินแบบอะไรจริงยัดอะไรนะ
จัดมันเข้าปาก
ซอส เป็นไง โอเค ที่เขาติ๊กสีเขียวนะคน อันนี้คือชื่อนะครับ อันข้างบนคือชื่อร้านนะครับ แล้วก็อันนี้ address นะครับ ที่มันยาวๆสีเขียวข้างล่างนะ ซึ่งวันนี้เรากินกัน 11 คนนะฮะ ตกคนละ 500,000 เอ้ย ไม่ใช่ตกคนละ ตกทั้งหมดนะ 544,000 วอนเท่า คุ้มมากทุกคน คนละพันกว่าบาท ครอบครัวเลยนะครับ ที่กินเนื้อนะ คนที่กินเนื้อก็คือ สัตว์เหลือเรียบนะฮะ สั่งไป2จานนะฮะ อร่อยไหมนี่ต้องถามเจ้าตัวคนกินเยอะสุด อะไรเนื้ออร่อยไหมฮะ
อร่อยครับอูมามิครับผม
อูมามินะฮะ หรือว่าภาษาเกาหลีว่าอะไรฮะ
ยัดแม่งเข้าปากเลยครับ
ไม่ใช่ มาชิตะ
มาชิตะครับ
แต่เมื่อกี้การกินสไตล์มากคืออะไรนะฮะ
ยัดแม่งเข้าปาก
โอเค ก็ร้านนี้ใครที่สนใจนะครับ มากินได้นะทุกคน บอกเลยว่าให้เขาเรียกว่าอะไร10 เต็ม 10นะฮะ10 เต็ม 10นะฮะอันนี้การกินแบบอะไรสำหรับปิ้งย่าง10 เต็ม 10นะฮะ
10 เต็ม 10
10 เต็ม 10นะฮะ
10 เต็ม 10ครับ
โอเค ทุกคนก็เดี๋ยวเราก็จะไปช้อปปิ้งกันต่อนะฮะทุกคนใช่ไหม
ใช่
จะไปช้อปปิ้งที่ไหนจ๊ะ
อากูจอง
น่าจะไปอาคูจองก่อนแต่เราจะกลับไปที่อาคูจองนะ
ใช่
เพื่อไปพาสาวสวยคนนี้ไปช้อปปิ้งนะฮะสาวสวยต้องการช้อปปิ้งนะทุกคน โอเค ก็ เดี๋ยวเราจะ move ละทุกคนเดี๋ยวไปดูว่าเราจะไปอาคูจองแล้วก็ไปทำอะไรกันต่อนะฮะ
ช่วยกินก่อน อร่อย
นี่เรามาถึงแล้ว
ถึงสักที
มันคืออะไรฮะ อธิบายหน่อย
มันคือ shop ของคนเกาหลี shop กระเป๋ามินิมอลมินิใจที่ กำลังเป็นหมุนเราก็จะเข้าไปดูกันว่ามันทรงแบบไหนบ้าง
โอเค
รุ่นนี้ฮิตสีฮิตจะเหลืออยู่ไหมไปดูกันเลย
ซึ่งผมไม่รู้มีความรู้นะฮะ ไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยต้องให้พี่แบม กระเป๋ายี่ห้อชื่ออะไรนะครับ Stand Oil
แฟนออยค่ะ
อะไรนะขออีกที
แฟนออย
ขออีกที
ที่นี่
Stand up.
Stand Up ทีโอเค เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในครับว่าเป็นไง
จำลอง
ถ่ายรูปได้
ของสแตนออยใช่เขาไปถ่ายรูป
ว้าเข้าไปถ่ายรูปเอ้ยไปต่อเข้าไปถ่ายรูปข้างในนี้นะฮะของ Stand Oil นะฮะทุกคน โอเค แล้วเดี๋ยวดูภาพว่ามันจะสวยขนาดไหนนะจ๊ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่คาเฟ่แรกเลยนะครับ นี่คือคาเฟ่แรกนะครับ ที่เปิดที่ย่านซงซูนะครับ ตอนนี้จูเข้าไปข้างในแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันว่าคาเฟ่นี้จะเป็นยังไงไปคาเฟ่นะครับชื่อแทรินชังโกนะครับแทรินชังโกนะฮะใครที่สนใจจะมาสามารถมาที่นี่ได้นะ นั่นแหละ โอเคครับ ตอนนี้เราก็เดี๋ยวถ่ายรูปกันเสร็จแล้วแล้วเราจะไปไหนนะเราจะไปไหน
เราจะไปอับกุจองครับไปกินอาหารไทยที่ร้านคุณจูครับ
เรากลับไปกินที่อาหารจูนะครับ แล้วก็คนอื่นเขาไปด้วยแท็กซี่กันหมดเลยนะครับ เราก็เลยจะต้องใช้แท็กซี่ตามไป
ใช่ครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านจูกันเลยทีเดียวนะจ๊ะทุกคน See you นี่นะครับทุกคนอาหารเราก็มาครบแล้ว อันนี้คืออะไรอ่ะ
ปูผัดผงปูนิ่มผัดผงกะหรี่
ปูนิ่มผัดผงกะหรี่ อันนี้
ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้ง อันนี้
ผัดกะเพรา
กะเพราหมูนะฮะอันนี้อะไร
อันนี้เหรอน่าจะเป็นสตูปลาหมึกสไตล์เกาหลีอะ
ผมจะให้ลิงก์รีวิวแล้วกันครั้งนี้ เปลี่ยนคนบ้าง
ลิงไม่ใช่ลิ้นทองคำนะบอกก่อน
ดูนะต้องให้ตากล้องไปให้อาม่ารีวิววะ
ต้องให้อาม่ารีวิวแล้วกัน
ร้านชาตามือ อะไรละตรง ชัวไอ้วิสึอยู่ตรงไหน
แต่ว่ามัน
อยู่
อยู่จอง
เบียร์ลิงไม่รู้จะได้ป่ะนะ
อยู่จองอะไร
อากูจอง
อากูจอง มีอาหาร หลายอย่าง ข้าวกะเพราไข่ดาวสุดยอด ผัด ไทยก็โอเคมาก สปริงโร สปริงโรก็อร่อยสปริงโรวุ้นเส้นผัก
Oh, keep this
ผัดไทย นะ
another one is a
สุดยอด
เดี๋ยวผมขอตัวกินหน่อย เมนูแรก ปูผัดผงกะหรี่ ปูผัดผงกะหรี่อร่อยมากทุกคน ถ้าใครที่อยู่ เกาหลีนานๆนะฮะแล้วนึกถึงอาหารไทยก็แนะนำที่นี่เลยนะ เป็นไง
อร่อย อร่อย
อร่อยนะฮะ
อร่อย
ผัดผงกะหรี่ ต้องบอกว่าเข้มข้น เพราะผมจะมองว่ามันยังไม่เผ็ดมากเพราะว่า
คนเกาหลีกิน
คนเกาหลีก็ชอบกินเผ็ดนะแต่ว่าอันนี้มันจะมากขนาดนั้นนะทุกคนสำหรับผมว่าผมชอบเป็นคนกินเผ็ดมาก โอเคทุกคนเดี๋ยวขอตัว
กินก่อน
กินก่อนนะกิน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 รู้ไอ้ซิดนีย์กินได้อีกไม่ใช่ชาวเดอร์นะเว้ย โอเค เราก็อิ่มกันมากแล้วครับแล้วก็สำหรับวันนี้นะฮะใครที่ชอบคลิปนะฮะถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ถ้าคนแคร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติ้งติ้งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่และ คอมเมนต์ด้วยนะฮะว่าอยากให้ผมไปทำอะไรอีกสำหรับวันนี้ Sydney Channel ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับแล้วเจอกัน EP หน้าว้าว